ครับครับสวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านเนาะครับวันนี้เช้านี้ได้เข้ามาในวัดพระอาจารย์นิรนาม มาเบิ่งบรรยากาศนำกันครับพี่น้อง
กล้องใหญ่มันสั่น
เอามาแป้งฟันด้วยดิ
กะ ผมก็ได้ได้
เขาหนำ
จุดธูป เสี่ยงทายขอกับปู่ตาเดียว
มีแต่คนไม่ฟัน
ที่ภูมิเพิ่นนี่ล่ะในวัด เพราะฉะนั้นเฮาก็มาเบิ่งกันครับว่าสิได้เลขตัวใด
คนจะน้อยคนมาฟัน
ขออธิษฐานจิตขออธิษฐานเพิ่นขอบูชมบูชาเพิ่นขอเลขขอเบอร์ขอโชคขอลาภนำเพิ่น ที่เพิ่นให้เป็นหยังบุญเนาะครับ กะพี่น้องก็มาเบิ่งนำกันเนาะครับ ผมพงษ์พารวยกะ ได้ทำพิธีแล้วเสร็จแล้วก็เลย สิมาเบิ่งว่าตัวเลขสิได้ตัวใดครับในธูปเสี่ยงทายมื้อนี้ ครับ
จุดธูปเสี่ยงทาย เอาแล้วเลยนะ
เบอร์หนึ่ง ลุงจุดไว้เนี่ยสองสองแปด เขายังอยู่เลยนี่ นี่ ยังอยู่เลย
ไหน
สองสองแปดนี่
โอ้ยมันเยอะแล้ว
เลขหนึ่งนี่เนาะ
โอ้ยใคร
อืม
ขึ้นเลขหนึ่งอีเดียว
ใครก็จุดบ่
ลุงจุดไว้
เนาะ
จุดไว้ตั้งสามมื้อแล้ว
โอ้
กล้ามาถ่ายอยู่สองสองแปดนี่
ธูปไอ้ไข่เสียงไทย
ทูบไอ้ไข่เสียงไทย
เอามันเป็นหยังก็เป็นหนาวหนาวมากเลย
สามมื้อแล้วนี่ยังไม่
เอ้า มันก็พายุเข้า
ยังอยู่เลย ถ้าคนมือไปโดนเขามันก็จะ
หนึ่งมาแล้วครับ เลขหนึ่งงามงามมาแล้ว <laughs> มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ผมมาเบิ่งเนาะครับพี่น้องทุกท่าน ทุกคนเขามาเบิ่งเขามาชมว่าธูปเสี่ยงทายเพิ่นสิให้ตัวใดแน่
เรื่องหา
โอ้ถูก
เออครับก็กำลังกำลังลงไปเรื่อยๆกำลังใหม่ลงไปเรื่อยๆ แต่ที่เนี่ยก็เห็นเลขหนึ่งแล้วครับชัดเจน
โอ้บอกเขาจะโอ้ยไปรถมันหลาย
ตัวที่สองนี่สิเป็นเลขหยังก็เห็นหัวแล้วว่าสิเป็นอันใดเนาะเนาะมาลุ้นนำกันเด้อพี่น้อง
อาจารย์เนี่ย เนี่ยศูนย์หกเนี่ยศูนย์หก
เนี่ยที่จะได้
นี่เดียว
เนี่ยที่จะได้
เลขเลขอาจารย์เนี่ยศูนย์หกเนี่ยเอาไหมเอา
หัวเลขอย่างเนาะหัวเลข หัวเลขเก้าหัวเลขศูนย์เนาะ คือเลขหัวเลขสามเนาะหัวเลขศูนย์ เลขเก้าหัวเลขสามเนาะเนาะ มันสิเป็นเลขสองมันสิเป็นเลขหยังกำลังรออยู่ไหมก่อนเนาะ ว่าสิเป็นตัวใดนั่น ครับก็ธูปก็ไหม้บ่ได้เบิดอยู่ครับ
ลงมุมเดียว
ก็รอไปนำกันก่อนเนาะครับเนาะพี่น้องมาเบิ่งเขามาชม ว่าสถานที่ปู่ตาเดียวเพิ่นกะ นับหน้าถือตาหรือหน้า ที่ กราบศักดิ์สิทธิ์ กราบคารวะทุกท่านทุกคนที่เข้ามานั่นนี่ก็มากราบมาไหว้ขอพรจากปู่ มาเบิ่งมาเป็นน้ำกันพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน ที่เขามาเบิ่งเขามาชม ก็คาดว่าคิดว่าก็สิเป็นตัวเลขแนวทางที่ดี ที่เพิ่นให้ออกมา มาเบิ่งตัวที่สองคิดว่าเป็นสองแล้วครับหนึ่งสองอย่างเนาะหนึ่งสองละคิดว่า เป็นเลขสอง เป็นเลขหนึ่งกับเป็นเลขสอง ก็เป็นหัววันเลขสองครับ หนึ่งสอง ครับพี่น้องก็ รอคอยจังหน่อยเนาะครับเนาะ เพราะว่า ตัวเลขก็กำลังขึ้นมากำลังกำลังเห็นไม้พันเบิดอยู่ เบิ่งบรรยากาศในวัดพระอาจารย์นิรนามเฮาก็ พวกญาติโยมพ่อออกแม่ออกก็ยังบ่ทันมา หลายอยู่ดอกครับ ก็ยัง แต่เช้าอยู่ครับพระอาจารย์มันก็สันยังหันอยู่ บ่ทันแล้วภารกิจของ เพิ่น วัฒนธรรมเขามาเบิ่งเขามาชม ผมกับ ก็ติดสถานการณ์อยู่นี่นะครับแต่ละมื้อแต่ละเช้าตอนเช้าหรือตอนแลงหรือตอนสวย <coughs> มีโอกาสก็ออกไปทางนอก หาคลิปมาให้พ่อพี่น้องเบิ่ง ทุกท่านทุกคน ที่รอคอยความหวัง ผมก็เป็นห่วงคือกัน ย่านบ่ได้ตัวเลขมาให้พี่น้อง อาจารย์รับๆดีๆหรือว่าเรามีหม่องไหนเพิ่นให้โชคให้ลาภเพิ่นให้เพิ่นให้ถูกเคยถูกเคยหยังมา แต่ที่เนี่ยขอโทษขออภัยงวดที่แล้วนี่ บ่มีวัดใดถูก เข้ายากบ่มีวัดใดที่เข้ากินกันก็มีน้อยก็บ่ถือว่า นั่นพี่น้องผู้ ชมเฮาก็ สิบ่ได้โชคหลายบ่ได้โชคนำกัน แต่บางวัดก็ให้ถูก บางเจ้าก็ให้ถูกอยู่ ก็นิดๆหน่อยๆ แต่มาฟังเบิ่งงวดนี้ว่าสิเป็นจั่งใดนั่น ก็คือสิ คือสิเข้าอยู่ดอกคิดว่านะ เพิ่นก็ ให้มาแล้วเมื่อวานจังไป อาจารย์นิรนามที่ ถมดิน ทั้งคำบักกังเพิ่นก็ให้มาแล้วว่านนี่ มีสองสี่แล้วก็ สี่เก้า เพิ่นว่า เพิ่นนิมิตได้ว่า ตะปูสี่ตัวตอก ตอกเกือบตอกรองเท้าข้างหนึ่ง แต่ละข้างข้างละสี่ตัวว่าซั่น ตะปูสี่ตัว แปดตัวรวมเบิดเป็นแปดตัวตอกข้างตอกรองเท้าข้างละสี่ตัวว่าซั่นเพิ่นว่า เพิ่นก็เลยแปลก็เลยแปลความฝันตีความฝันความนิมิตเพิ่นได้มานั่นล่ะเพิ่นเลยว่าสองสี่ กับสี่เก้าว่าซั่น ตัวหนึ่งตกกันก็คือสี่สี่ว่าซั่นเพิ่นว่า พระอาจารย์นิรนามที่บันกังเนาะครับ ถมดินอาจารย์ถมดินล่ะครับ ก็รอเบิ่งว่าวันที่ ยี่สิบห้า หรือวันที่ยี่สิบเจ็ดในวัดนิรนามพระอาจารย์ แถวนี้ก็เพิ่นว่าเพิ่นสิยกคู่ใหญ่ยกคู่ไหว้ บวงสรวง ปู่สงจงยาหลายองค์หลายตนที่สิมา ในมือนั้นในพิธีเพิ่นว่าซะท่านเพิ่นว่า เอาญาติโยมเพิ่นก็เตรียมของเตรียมหยังไหว้เตรียมของไหว้เตรียม เตรียมหลายอย่างหลายแนว มีของเงามีหยังพอละ มีฝอนมีล่อมมีเฮียเงินเฮียทองเฮียกระบุงเงินกระบุงทองมาพอละทางเขาวัดเพิ่นว่า ก็สิเป็นการพิธีมีพิธีใหญ่อยู่ เพราะฉะนั้นเฮาก็รอคอยเบิ่งเด้อครับพี่น้องหลายท่านหลายคนพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมแล้วก็ ก็น่าให้กำลังใจช่องพงพารวยนะครับเออ ช่องน้อยๆบ่ทันดังน้ำเพิ่นบ่ทัน บ่เว้าบ่ทันเก่งบ่ทันคล่องอยู่ ก็ขอฝากเนื้อฝากตัวฝากความคิดเห็น ไว้กับพี่น้องทุกท่านทุกคน หวังว่าสิคงสิ สมความมุ่งมั่นปรารถนาผมก็สิพยายามทำงานเพื่อพี่น้อง หาคลิปเด็ดๆหาคลิปใหม่ๆดีๆมาฝากพี่ฝากน้องทุกท่านเด้อครับ เพราะฉะนั้นเฮาก็ ผมก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องทุกท่านที่เคารพที่เข้ามาเบิ่งในคลิปช่องพงพารวย ก็เป็นยังบุญยังคุณผมก็สิบ่มีวันลืมผมจะจำจารึกไว้ใน ใจผมหรือว่าในสายเลือดผมก็ว่าได้ ผมก็สิพยายามทำดีๆให้พี่น้องทุกท่านเข้ามาเบิ่งเข้ามาชมให้ได้โชคได้ลาภนำกันช่องพงพารวยขอกราบขอบพระคุณนะครับเด้อ แล้วเข้ามาเบิ่งเลขตัวเลขกันครับว่าผมจุดธูปอธิษฐานเสียง ธูปเสียงไทยไว้นี่สิเป็นตัวเลขตัวใดนั่นมาเบิ่งนำกันพร้อมกันครับพี่น้อง ก็ได้ ได้หนึ่งสองแปดครับ ปู่ตาเดียวเพิ่นให้แล้วครับ เพิ่นให้อยู่ในธูปเสี่ยงทายอธิษฐานเพิ่นว่าเพิ่น เพิ่นให้ว่าซั่น หนึ่งสองแปดพี่น้องเขามาเบิ่งเด้อ อันเขามาเบิ่งแล้วก็ประกาศจดไว้ ที่มันแม่นตัวเฮามักหรือว่า เพิ่นให้โชคอาจมันสิแม่นอาจมันสิแม่นหรือว่าจังใดก็นั่นก็พิจารณาเบิ่ง
วันที่ยี่สิบห้า
ไปเขียนไปจดไว้ไปเสี่ยงไปฝันเบิ่งเด้อพี่น้องเด้อ ทุกท่านที่เขามาเบิ่งเขามาชมช่องพงพารวยก็ได้นำเสนอให้พี่น้องเบิ่ง ตัวเลขธูปเสี่ยงทายครับในเช้ามื้อนี้ จุดอยู่ที่วัด
ปัจจัยเหลือจาก
อาจารย์นิรนาม
ซื้ออีหยัง
ที่ปู่ตาเดียว
มาร่วมพิธี
เพิ่นก็
แล้วนะครับเงิน
ให้มาแล้วครับในในธูปนะครับธูปเสี่ยงทาย คือหนึ่งสองแปดครับ
จากเพิ่น
ชัดแจ้งเนาะครับพี่น้องทุกคนที่เขามาเบิ่งแล้ว
ได้อีหยังจัง
ได้ประกาศจดไว้หรือว่าเขียนไว้เด้อแม่เด้อ
หาเสารถพิกอัพ
เที่ยเที่ยมันลืมเที่ยมันหลง ฮอดมือฮอดเว้นมากก็จะได้ว่าเออเลขคือฝันดีอยู่นะจังได๋ก็ถ้าไปเสี่ยงลอตเตอรี่หยังเบิ่ง
เพิ่นก็โอนมาทางปู่
เที่ยมัน แม่น คือเพิ่นให้มาในในธูปนะครับคิดว่าแม่นแน่นอนเป็นเลขหนึ่งเป็นเลขสองเป็นเลขแปดเด้อพี่น้องเด้อ
ซอยแปลงทางด้านใด
ได้จดได้จำไว้เขียนไว้พี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านที่เขามาเบิ่งเขามาชม
มาติดตามนะครับ
ช่องพงพารวยก็ได้ตัวเลขมาจังซั่นล่ะครับหนึ่งสองแปด
ไม่พี่น้อง เอฟ ซี บ่นะครับ
ท่านที่มีโชคมีมีลาภอีหลีก็
เป็นแค่ผู้
ก็ไปฝันเบิ่งเที่ย มันแม่น
แห่ปู่
ที่ปู่ให้มาอธิษฐานจิตเพิ่นแล้วอธิษฐานขอเพิ่นแล้วเพิ่นอาจสิแม่นตัวนี้เนาะครับ เพราะฉะนั้นผมพงพารวยก็ขอบุญขอบคุณพี่น้องที่เขามาเบิ่งเขามาชม ทางช่อง ผมก็ สิหาคลิปใหม่ๆเด็ดๆมาฝากพี่น้องอีกต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ สำหรับมื้อนี้ก็ขอกลับเข้ามาสวัสดีครับ